สรุปข่าวคัดหุ้น TOG รุ้นกำไร คิว สอง แตะ เจ็ดสิบแปด ล้านรับคำสั่งซื้อพุ่ง อานิสงส์บาทอ่อนค่า จากตัวเลขของ TOG ที่ราคาวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่ประมาณ แปด บาท ช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยกำไรไม่ค่อยดีนะครับความคาดหวังของนักลงทุนเนี่ยก็เรียกว่าปรับราคาลงกันมาอย่างต่อเนื่อง อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ด บาท ห้า สตางค์ ตอนนี้ความคาดหวังเริ่มกลับมาแล้วนะครับจากสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะดีขึ้นบาทอ่อนค่าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีออเดอร์สั่งซื้อมากขึ้น ในช่วงไตรมาสที่สองรวมถึงครึ่งปีหลังตามข่าว ปันผลเนี่ยประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปดูในเนื้อหาข่าวนะครับก็บริษัทมีโอกาสโตประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องของต้นทุนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นปัจจัยกดดันของบริษัทถึงแม้จะมี เงินบาทอ่อนค่านะครับแต่ต้นทุนวัตถุดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นยังเป็นปัญหาอยู่แต่ด้วยตัวธุรกิจที่เป็นเทรนด์ภาพรวมที่ดี นะยังมีระยะยาวหรือระยะยืนหรือเป็นตลาด Market Size ที่ค่อนข้างใหญ่ ยังมีการเข้าไปกินส่วนแบ่งมากขึ้น ภาพที่เป็นระยะกลางระยะยาวประมาณสักปีปีครึ่งเนี่ยยังเป็นช่วงเวลาที่สดใสของตัวบริษัท <coughs> ข่าวต่อไปนะครับดัชนีเชื่อมั่นค้าปลีกนะเร่งตัว ซี อาร์ ซี ซี พี โอ นะครับโกยยอดขายจริงๆมีข่าวของธน พิริยะด้วยนะครับยังมีภาพของตัวแมคโครที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับโลตัสที่ซื้อมาแล้วปรับตัวดีขึ้นมาถึงอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเป็นบริษัทขายน้ำนะโถกดนะเจ็ตสเปรย์ ที ซี ซี ครับ ก็อยู่ในมุมของอัลคาเฟ่ด้วยที่ไม่ใช่กาแฟนะครับเป็นพวกมะยงชิดนะครับฝรั่งชมพูหรือจะเป็นพวก ตัว มะม่วง นะตามฤดูกาลก็จะเป็นพวกปั่นนะครับพวกโซดา กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบสนองได้ดีในช่วงไตรมาสที่สอง เพียงแต่ว่าไตรมาสที่สามก็จะเป็น low season เรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่ผ่านมานะครับเขามีการล็อกต้นทุนตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีก่อน ต้นต้นปีที่ผ่านมาไม่ใช่ต้นปีก่อน แล้วก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นคลี่คลายลง ก็เชื่อว่าภาพรวมของทั้งปีเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วส่วนสาขาที่กัมพูชามีแล้ว แล้วก็สาขาที่ลาวก็น่าจะได้เห็นประมาณสักปีหกหกไปตามเซเว่นเลยครับ สำหรับตัว global นะครับโชว์กำไร คิว สอง โตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งพัน ล้าน ก็มองภาพรวมทั้งหมดนะครับมองว่าเรื่องของค้าปลีกเนี่ยกลับมาดีแล้ว same store sales growth สาขาเดิมยอดขายเพิ่ม ฉะนั้น จากภาพของตัว บรรยากาศอาจจะเป็นช่วงไตรมาสที่สามอาจจะย่อลงมานิดนึงนะครับฝนตกเยอะการก่อสร้างอะไรจะทำได้ไม่เต็มที่การสั่งซื้อวัสดุวัตถุดิบอะไรก็จะแผ่วๆลงก็เหมือนกับปีที่ผ่านมานั่นแหละ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพียงแต่ปีที่แล้วก็จะมีโควิดอะไรด้วยปีนี้ก็ถือว่าทำงานได้แล้วนะ ดังนั้นปีนี้ภาพรวมทั้งปีเนี่ยน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว มาถึงหุ้นโรงพยาบาลนะครับ บี ซี เอช วิ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ บี ซี เอช ซี เอช จี นะครับ ที เอช จี ดับเบิลยู พี เอช อาร์ เจ เอช นะก็ กลุ่มประมาณนี้โรงพยาบาลไปหมดเลยซึ่งก็มาจากความคาดหวังที่ กลับมาหลังจากที่หลายๆคนกังวลเรื่องโควิดเนี่ยจะหายไปแล้วรายได้กำไรบริษัทจะลดลงอะไรก็ว่ากันไป มาถึงหุ้นอย่าง ซี เอช จี นะครับบวกแรงประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะโบกเชียร์ซื้อเป้าประมาณสัก สี่บาทยี่สิบ ตัวนี้ก็ไปได้นะ ก็เป็นโรงพยาบาลที่มีสาขาเยอะนะครับผมเคยทำข้อมูลอยู่จุฬารัตน์เนี่ยมีเยอะมากนะครับ แล้วก็มีแผนในการที่จะลงทุน ต่อเนื่องด้วยนะครับก็เชื่อว่าตัวบริษัทเองสามารถที่จะไปต่อได้ในอนาคตยาวๆกลุ่มโรงพยาบาลซื้อแล้วไม่ค่อย ผมไม่ผมไม่ค่อย กังวลใจอ่ะ แบมนะครับดีด สามเปอร์เซ็นต์ ลุ้นกำไร คิว สอง แตะ เจ็ดร้อยหกสิบหก ล้านนะครับ รับซื้อหนี้เสียเพิ่มสำรองลดโบรกชูเป้า ยี่สิบห้า บาทตัวนี้เรียกว่าเอ่อเราพูดกันประมาณน่าจะปีสองปีแล้วนะครับเพราะว่าธุรกิจใหม่เริ่มมาแล้วแล้วก็เรื่องของโควิดเรื่องของสถานการณ์การโอนที่ดินการเข้าไป มันเปิดแล้วมันเปิดกว้างมาถึงพีโมนะเด่นเข้าตาเคาะกำไรหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านบาทสำหรับพีโมนะครับก็มองว่าในออเดอร์ที่เขาได้มาในไตรมาสที่สองเนี่ยคาดว่าดีกว่าที่เขาคาดไว้หนึ่งนะ แล้วก็เขามีการปรับเป้าด้วยอะไรด้วยก็อยู่ในธุรกิจ ที่มีความต้องการสูงเหมือนกันนะครับมีออเดอร์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับตัวพีโมด้วย แต่อยากให้รอมากกว่านะครับมาถึงข่าว iLink นะปักหมุดรอเติม backlog นะครับจากเงินสายเคเบิลใต้น้ำเกาะเต่าในช่วงไตรมาสที่สามมูลค่าประมาณสัก พันกว่าล้านราคามันถูกโยนทิ้งมาตั้งแต่ราคาประมาณสักสิบ สิบเอ็ดบาทเหลือตอนนี้ประมาณสักเจ็ดบาทนะครับในกลุ่มลูกของเขาก็มี iTel นะครับปันผลประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวกองหน้าตัวจี๊ดแล้วกันนะครับ คอมเซเว่น นะครับข่าวว่าร่วง สามเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนขายทำกำไรหลังแรลลี่ยาวคาด iPhone สิบสี่ ดันยอดขายพุ่ง นะสำหรับตัว iPhone สิบสี่ เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมี แรงจูงใจมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเห็นมีข่าวหลายสำนักนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที ก็มองว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยราคาน่าจะสูงขึ้นจากราคาชิปนะครับแล้วก็การแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐหรืออ่อนค่าของเงินบาทไทยนั่นแหละ ก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ ใน iPhone สิบสี่ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะขายดีไหมนะถ้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วราคามันสูงขึ้นเนี่ย ก็อาจจะการตอบสนองอาจจะเป็นแค่กลุ่มคนที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้ผมใช้คำนี้แล้วกันนะเหลือกินเหลือใช้ไม่ได้เป็นคนที่ ต้องการโทรศัพท์ใหม่เนี่ยผมว่า iPhone สิบสี่ อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกถ้าราคามันแพงเกินไป ก็ต้องลองดูนะครับเพื่อนๆครับ แต่โดยผมเองนะผมมองว่า คอมเซเว่น ปีนี้ ก็ยังสามารถที่จะรักษาฐานกำไรไว้ได้แหละจากเนื้อหาข่าวเขาก็พูดประมาณนั้น สรุปคัดหุ้นนะครับของวันที่สี่สิงหาคมวันนี้มีข่าวงบออกอยู่บ้างนะครับในช่วงเย็นก็จะมี เอส พี วี ไอ ไอ ซี ไฟ เอส เอ็ม ที แอล อี เอส แล้วก็จะมีอีกประมาณทั้ง สองสาม บริษัทแต่ที่เลือก เอส พี ไอ มาให้นะครับก็คือสรุปในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยกำไรบริษัทไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่าขาดแคลนอุปกรณ์พอไตรมาสที่สองปรากฏว่ามีของขายแล้วก็เลยยอดขายยังดีอยู่ก็คือคนที่ยังมีความสามารถในการซื้อก็ยังซื้อเพราะมันเป็นสิ่งที่ยังจำเป็นต้องใช้อยู่ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ Copper Y คอม เซเว่น เนี่ยจะเป็นไงต่อในขณะที่ อาร์ ซี ไฟ เนี่ยตัวเลขของเอ่อการขายเนี่ยก็ดีขึ้นในโครงการใหญ่ๆเนี่ยกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเรื่องของการจัดการต้นทุนก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากรายได้จากการขายนี่ดีแล้วก็เรื่องของความผันผวนของราคาวัตถุดิบ ก็ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหล็กอลูมิเนียมทองแดงนะครับบริษัทก็สามารถทำกำไรกลับมาเพิ่มได้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าตัวนี้ก็สวยนะ ส่วนขณะที่ เอส เอ็ม ที นะครับ Star Micro เนี่ย ก็เห็นภาพของการขาย ไอ ซี แล้วก็ตัว พี ซี บี ดีขึ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ผมว่าดีหมดแต่ เอส เอ็ม ที เนี่ย พี อี สูงไปหน่อย ยิวน้อยไปนิดนึง ในขณะที่ แอล พี เอ็น นะครับก็เล่นเริ่มเริ่มเห็นการฟื้นตัวที่ดีขึ้น ข่าวข่าวต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวของ หุ้นไว้นะครับไว้เนี่ยโบรกคาดกำไร คิว สาม โตเข้า high season นะบวกว่าในมุมมองระยะกลางระยะยาวเนี่ยถือว่าดีซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็คงไปคาดหวังปีหกหกนะครับในช่วงไตรมาสสามเขาก็บอกว่าเป็นช่วง high season ที่ยังดีอยู่ฉะนั้นการตอบสนองต่อช่วงเวลาไตรมาสที่สามและสี่เนี่ยอาจจะได้ผลประโยชน์จาก ไอ พี โอ ของ ตัว หุ้นลูกที่เข้าตลาดด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นมุมที่ดี ในขณะที่ หุ้น TQM นะครับเราทำรายการ ซี มีกันไปแล้วแตกลายแล้วก็รุกสินเชื่อต่อยอดรายได้พุ่งเท่าตัวตัวนี้เนี่ยเขามีการมองเบี้ยนะครับว่าจะโตเพิ่มขึ้นจากงาน Opp Day อยู่แล้วนะแต่ว่าในเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาก็พูดถึงการที่เพิ่งจะไปซื้อตัวธุรกิจที่เขียนซอฟต์แวร์พัฒนาซอฟต์แวร์การให้บริการเกี่ยวกับโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับราคาประมาณเขาเขาถือหุ้นประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านโดยประมาณนะถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพหรือรูปแบบการหาเงินใหม่ๆให้กับตัวบริษัทในขณะที่รุกสินเชื่อก็จะมี Easy Lending ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็ มีความต้องการที่จะปล่อยตัวสินเชื่อกับผู้ให้บริการลูกค้าของเขาเอง ที่ซื้อกรมธรรม์อาจจะเป็นการผ่อนชำระ ซึ่งตัวบริษัทเองก็มีรายได้จากตัวดอกเบี้ยด้วยแล้วก็มีต้นทุนที่ลดลงด้วยจากการที่บริษัทเองก็มี ส่วนของทุนที่ดีขึ้นจากการปล่อยสินเชื่อ ASIAN อาหารสัตว์ทำเงินนะครับอัพกำลังผลิตรับออเดอร์เขามองว่าไตรมาสที่สองเนี่ยก็ยังมีภาพที่ดีอยู่คือผมก็มองนะว่าสำหรับตัว ASIAN อาหารสัตว์เนี่ยอาหารสัตว์เลี้ยงคุณหมาคุณแมว ทั้งหลายเนี่ยนะฮะผมคิดว่าในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ยก็ยังมีความต้องการอยู่ดีแหละเพราะของมันต้องกินมันต้องใช้มันต้อง คือมันต้องรอดเอางี้ดีกว่า ดังนั้นค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันคงลดไม่ได้มันก็เหมือนการกินของคนเราทั่วไปแล้วก็ในยุคนี้เนี่ย เอ่อเรามีความสัมพันธ์ กับ สิ่งมีชีวิตอื่นๆรอบตัวเรามากขึ้น ที่ผม บอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะผมเห็นบางคนเนี่ยรัก คุณงูนะครับ รักคุณกบก็มีรักคุณแมงมุมก็มีผมก็เออ ทุกวันโลกวันนี้มันเปลี่ยนไป มันสามารถที่จะ อยู่กับอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข ดังนั้นเนี่ยอาหารสัตว์เลี้ยงพวกนี้ในยุคต่อไปเนี่ยคนอาจจะมีลูกนะมีทายาทน้อยลงก็ เรียก น้องหมาน้องแมวเป็นลูกกันหลายคนแล้วเหมือนกันหลายครอบครัวก็เป็นแบบนั้น คอมเซเว่น ลุกออนไลน์นะครับเปิดตัวแพลตฟอร์ม Studio เซเว่น เชื่อมต่อธุรกิจ โอ ทู โอ สำหรับตัว คอมเซเว่น ราคาก็ปรับตัวลงมาพอสมควร ในขณะที่ตัวบริษัทเองก็พยายามปรับรูปแบบการให้บริการที่หลากหลายมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เห็นไหมที่บอกว่าจะไป ทำปล่อยสินเชื่อไอ้พวก ไม่ใช่ปล่อยสินเชื่อขายพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะหลังจากที่ขาย mobile ขายแท็บเล็ต ขาย iPad ขาย iPhone นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเขาก็พยายามที่จะเข้าสู่โลกออนไลน์นะครับทำ social network ให้แข็งแรงขึ้น โอ ทู โอ มีร้านขายยาร่วมกับทาง บี ดี เอ็ม เอส เป็นต้น ก็จะสังเกตว่าโดยภาพอนาคตของตัว คอมเซเว่น เนี่ยก็มีความต้องการที่จะเดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ยังคาดหวังการเติบโตในอนาคตได้อยู่นะครับ เอ่อแล้วก็ตัว บริษัท Leasing นะครับ วันนี้มีข่าวหลายๆข่าวเกี่ยวกับ Leasing เพราะว่าราคาหุ้นขึ้นมาเยอะ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดล้อนะครับศักดิ์สยามอะไรพวกนี้ โดยลักษณะของข่าวนะครับก็จะมุ่งไปที่เดียวตัวเดียวกันเลยก็คือไตรมาสที่สองเนี่ยมองว่า เอ็น พี แอล น่าจะลดลงสินเชื่อปล่อยได้มากขึ้นสถานการณ์เศรษฐกิจเริ่มเห็นการฟื้นตัวหรือประคองตัวได้ดีละ ตัว เอส ซี จี พี นะครับบวก สี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เก็งกำไรไตรมาสที่สามปีหกห้าฟื้นได้ก็มองว่าไตรมาสที่สองเนี่ยจะไม่เห็นภาพฟื้นตัวเนื่องจากต้นทุนเนาะ ยังแบกรับอยู่เอาบริษัทที่ประกาศก่อนนั้นนี้ก็ตัวอย่างเช่นตัว เอส ซี ซี เนี่ยก็ประกาศออกมาต้นทุนก็ยังเป็นปัจจัยหลักในการกดดันกำไรของตัวบริษัทอยู่ แต่ว่าในภาพของรายได้บริษัทเนี่ยยังเติบโตต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นใครที่ต้องการแบบ dollar cost แบบยาวๆเนี่ย ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่า connection หรือการลงทุนในอนาคตของบริษัทเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นบริษัทเติบโตแน่นอนครับ แต่แค่เจอประเด็นเรื่องของการกดดัน กำไรที่มาจากทางฝั่งของต้นทุนเพิ่มขึ้นเป็นหลักเรื่องพวกนี้มันจัดการได้ในอนาคต มาถึงหุ้นโรงพยาบาลนะครับ ซี เอช จี หรือโรงพยาบาลจุฬารัตน์ก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีมีผู้ป่วยชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ของการรักษาต่อเนื่องโควิด สิบเก้า แล้วก็มีโรคที่รักษายาก แล้วก็มีศูนย์การดูแลผู้ป่วย ที่ดีด้วยก็มองว่าตัวโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ค่อยติดนะถ้าเกิดมีใครถามว่าโรงพยาบาลดีไหมผมก็ดีหมดแหละ ขอให้ถือได้ยาวก็ไปได้หมดนะ มาถึงหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ที ซี ซี นะครับ ที ซี ซี เนี่ยก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันที่สองวันที่สามวันที่สี่ ก็บอกว่าเอ้ย คิว สอง น่าจะ New High คนเนี่ยกลับเข้ามาเซเว่นไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะครับคนทำงาน รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยที่เริ่มเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงปกตินะครับ ตัว ที ซี ซี เองก็มียอดขายที่ดีขึ้นจากตัว High Season ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยแต่ว่าช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยอาจจะแย่หน่อย ก็เกิดจากฤดูฝนอย่างเงี้ยแต่ว่าภาพรวมทั้งปีในข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่ายังเป็นบวกต่อเนื่องได้ตัวนี้เห็นปันผลอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเหมือนกัน มาถึงตัวแบมนะครับก็บอกว่าใกล้ขายทรัพย์ใหญ่อัดโปรคืนหนี้กดสำรอง ก็แบมเนี่ยหลายโบรกนะครับมีการ พูดถึงอนาคตที่น่าจะดีอย่างต่อเนื่องให้เป้ากันประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทอะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ถูกกดดันมาจากช่วงโควิดก็มีการช่วยเหลือลูกหนี้ด้วยนะครับลดภาระ ค่าใช้จ่ายนะครับที่จะต้องมาจ่ายหนี้รายเดือนเนี่ยช่วยลดนะครับอาจจะไม่คิดดอกอะไรก็ว่ากันไปหรือในช่องทางหนึ่งที่โดนกดดันนะครับก็คือการปิดสถานที่ราชการบางที่อย่างเช่นกรมบังคับคดีก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกัน และว่าข่าวดีเนี่ยมันมีเพิ่มนะครับอย่างเช่นเรื่องของการได้ไป เจ วี Joint Venture นะครับก็คือร่วมกับบริษัทอย่างธนาคารเพื่อจัดตั้งบริษัท เอ เอ็ม ซี ก็คือติดตามทวงหนี้ ก็จะมีการซื้อหนี้เข้ามา เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสตอรี่ที่ดีนะครับแล้วก็การที่จะเปิด ขายทรัพย์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นในปี หกห้าหกหก ที่สถานการณ์ต่างๆก็ดูเหมือนจะดูดีขึ้น เอ็น พี แอล ก็คงตัว ฉะนั้นโดยภาพรวมแบมเนี่ยก็ยังมีอนาคตที่สดใสอยู่นะครับ จบครับสำหรับในช่วงเวลาของการคัดข่าวหุ้นวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลให้ไวแล้วไม่ได้แคร์ว่าจะต้องเป็นวงในหรือเป็น insider แต่เอาแบบเราเนี่ยแหละติดตามงบการเงินนะครับคัดหุ้นทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มลองมาเป็นสมาชิกด้วยกันครับเรามีสมาชิก YouTube เพื่อนๆครับกดจอยสมัครสมาชิกแล้วมาไลฟ์นะครับมาคัดหุ้นด้วยกันเรามี basket list เรามีระบบในการคัดหุ้นการคำนวณนะครับให้รู้ว่าเอออันเนี้ยมันสูงเกินไปมันต่ำเกินไป ตรงนี้ปันผลน่าจะอยู่ประมาณสักกี่บาทต่อหุ้นยิวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เรามีแบบแผนนะครับกองกลางกองหน้ากองหลัง เรามีลักษณะการถามตอบปรึกษาเรื่องของแนวทางในการวางแผนว่าเออชีวิตนี้เราจะลงทุนอย่างไรเราจะไปยังไงเราจะทำยังไงรวมถึงถ้าเกิดเอ้ยมีพอร์ตไม่สบายใจลองส่งมาดู ก็พูดคุยกันอาจจะช่วยให้สบายใจมากขึ้นหรือบางครั้งอาจจะทำให้ตัดสินใจอะไรได้ง่ายยิ่งขึ้น